สวัสดีครับ วิญญูฟรามย์ชแนลครับวันนี้ บุญกลุ้มเข้าใหญ่ เข้าบุญกลุ้มเข้าใหญ่ อบต.บ้านหัน แห่ปราสาท ไป ที่ อำเภอโนนศิลาครับเป็นบุญเก่าบุญใหญ่ครับ บุญกลุ้มเขาใหญ่ครับอบต.บ้านหัน วันนี้เป็นวันที่18 ธันวาคม 2556 เป็นบุญกลุ้มเขาใหญ่ของอำเภอโนนศิลาครับ ทางอบต.บ้านหันและจัด ปราสาท ไปร่วมขบวนแห่ ประมาณบ่าย 2ครับผม ครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับมีแต่คนหล่อๆครับผม อันนี้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยว ปราสาทครับผมปราสาท ของอบต.บ้านหัน
ไปของคนเฮาไป นั่งทางนี้ล่ะครับ
บ่าย 2ครับผม มีการ ฟ้อนนะครับฟ้อนรำบวงสรวง อุโบสถ บุญกลุ้มเขาใหญ่อำเภอโนนศิลาครับ ปีนี้โควิดหายแล้วก็จัด คือเก่าแล้วครับ ทุกปีก็บ่ค่อยจัดนะครับปีนี้ พอดีโควิด จางแล้วครับก็เลยจัด ประเพณีบุญกลุ้มข้าวใหญ่อำเภอโนนศิลานะครับ บ่ได้ละ เอาครับจัดเลยครับจัดครับ ครับ จักหน่อยก็ได้เวลาครับได้เวลานำขบวนไปร่วม ทักกับทางอำเภอโนนศิลาจัดบุญกลุ่มหัวใหญ่ปีนี้ จัดใหญ่ครับ3 มื้อ 3 คืนครับผม มีการประกวด นางบุญกลุ่ม แล้วก็ประกวด ปราสาท ประกวดขบวนต่างๆครับผม เดี๋ยวไปฮอดอำเภอนะครับ ถ่ายเบิ่งการฟ้อนรำของ อำเภอโนนศิลาว่าสิสวยงามส่ำใดนะครับผมสิถ่ายอีกนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับวิญญูฟรามย์ชแนล มื้อนี้ สิถ่าย พิธีการบวงสรวงเจ้าแม่โพสพอำเภอโนนศิลา นะครับเนาะเดี๋ยวจบไปสำหรับนะครับสวัสดีครับ